ข่าวดี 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 ขอเชิญพี่น้องเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรอำเภอกุดข้าวปุ้น เขมราฐ ดอนมดแดง ตะการพืชผล นาเยีย น้ำขุ่น โพไซ วารินชำราบ สิรินธร เล่าเสือโคก และก็อำเภอเมืองอุบลราชธานี ออกมาเลือกตั้งสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดอุบลราชธานี ประเภทผู้แทนเกษตรกรประจำจังหวัด อย่าลืมวันอาทิตย์ที่ 19 มีนาคม 2566 เริ่มตั้งแต่ 2 โมงเช้าไปฮอด 5 โมงแลง อยู่หน่วยเลือกตั้งสมาชิกสภาเกษตรกรใกล้บ้าน อย่าลืม อย่าลืมออกมาใช้สิทธิ์กันเด้อ เด้อนางเด้อ เด้อเด้อนางเด้อ
วันจันทร์ถึงวันศุกร์พบผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี นายชลธียังตรง กับรายการผู้ว่าชลธีพบชาวอุบล ทางหอกระจายข่าวและเสียงตามสาย เพจสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุบลราชธานี เพจรวมการเฉพาะกิจภาครัฐและเอกชน และสถานีวิทยุเครือข่าย ในจังหวัดอุบลราชธานี
แผ่นดินกว้างใหญ่ที่คุ้นกายเฮาอยู่นี้ คือราชธานีหนึ่งเดียวในสยามท่านท้าวคำพง
ครับสวัสดีครับพี่น้องชาวอุบลราชธานีและท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับ พบกับรายการผู้ว่าชลธีพบชาวอุบล ประจำวันพฤหัสบดีที่ 9 มีนาคม 2566 ซึ่งในวันนี้ท่านผู้ว่าการจังหวัดอุบลราชธานีนายชลธียังตรงได้มอบหมายให้กระผมนายสมเพชรสร้อยสคูรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งดูแลรับผิดชอบงานด้านความมั่นคงของจังหวัดนะครับได้มาพบปะพูดคุยกับพี่น้องชาวอุบลราชธานีและท่านผู้ฟังในวันนี้ดังนั้นก็ในวันนี้ก็คงจะได้มาพบปะบอกกล่าวเล่าแจ้งพี่น้องประชาชนในภารกิจที่เกี่ยวข้องกับงานในหน้าที่ก็คือด้านความมั่นคงซึ่งก็คงจะเกี่ยวข้องกับการรักษาความสงบเรียบร้อยและความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะคงจะเน้นไปที่เรื่องยาเสพติดนะครับรวมทั้งหากมีเวลาก็อาจจะได้นำเรียนนะครับเกี่ยวกับเรื่องการให้ความช่วยเหลือหรือการบริการพี่น้องประชาชนในด้านต่างๆด้วยนะครับ สำหรับในเรื่องของยาเสพติดนั้นนะครับก็พี่น้องประชาชนทุกท่านคงจะทราบดีว่ายาเสพติดนั้นเป็นปัญหาทางด้านสังคมของประเทศเราแต่มีผลกระทบทั้งไปถึงความมั่นคงของชาติและก็มีผลกระทบทางด้านเศรษฐกิจรายได้ของพี่น้องประชาชนชาวไทยนะครับที่บอกว่านะครับเป็นปัญหาทางด้านสังคมแล้วก็มีผลกระทบต่อความมั่นคงและก็เศรษฐกิจของรายได้นั้นก็เนื่องจากว่าทางด้านความมั่นคงนั้นนะครับ ประเทศชาติของเรานั้นก็คงจะประกอบไปด้วย1ก็คือดินแดน2ก็คือประชาชน3ก็คือรัฐบาล4ก็คืออำนาจอธิปไตยแต่สำหรับความมั่นคงที่สำคัญก็คงจะเกี่ยวข้องกับพี่น้องประชาชนก็คือยาเสพติดนั้นนะครับ ก็เข้ามากลัดกร่อนทำลาย คนนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของสุขภาพแล้วก็เรื่องของจิตใจนะครับซึ่งก็มีข่าวคราวนะครับความรุนแรงจากการเสพการติดยาเสพติดนะครับซึ่งพี่น้องก็ได้รู้และทราบจากข่าวสารบ้านเมืองเป็นประจำโดยเฉพาะในช่วงปีที่ผ่านมานะครับไปปลายปีก็จะเห็นว่ามีคนเสพยาเสพติดแล้วก็ไป ทำร้ายนะครับไปยิงเด็กในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กก็เป็นข่าวใหญ่โตอันนี้ก็เป็นผลกระทบที่เป็นภาพใหญ่ส่วนผลกระทบในชีวิตประจำวันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนะครับความรุนแรงนะครับเรื่องของ อาชญากรรมนะครับลักทรัพย์เพื่อที่จะได้มาซึ่งยาเสพติดต่างๆเหล่านี้ก็เห็นเป็นประจำหรือแม้แต่เรื่องของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจากการเสพยาเสพติดก็ได้เห็นข่าวคราวเป็นประจำนี่เป็นผลกระทบทางด้านความมั่นคง ส่วนทางด้านเศรษฐกิจนั้นนะครับยาเสพติดนั้นทุกท่านคงจะทราบดีว่าโดยส่วนใหญ่นั้นผลิตที่ต่างประเทศหรือประเทศเพื่อนบ้านของเรานะครับ ก็เวลาเราจะนำเข้าก็ต้องเสียเงินเสียทองไปซื้อขายแล้วก็ซื้อขายสินค้ายาเสพติดก็เป็นสินค้าที่ไม่มีประโยชน์นะครับมีแต่พิษมีแต่โทษนะครับเพราะฉะนั้นนี่ด้านสังคมตั้งแต่เรื่องสุขภาพร่างกายของบุคคลสติปัญญาของบุคคล ครอบครัวก็ถ้าครอบครัวใดมีคนเสพยาเสพติดก็อนาคตก็ไม่ต้องทายครอบครัวก็วุ่นวายนะครับขาดกำลังหลักนะครับเพราะฉะนั้นชุมชนสังคมใดมียาเสพติดแพร่ระบาดก็จะเป็นปัญหาทุกด้านนะครับของสังคมนั้นเพราะฉะนั้นจึงบอกว่ายาเสพติดเป็นมหันตภัยร้ายต่อชีวิตและก็เป็นพิษต่อสังคมไทยนะครับดังนั้นรัฐบาลจึงได้นะครับได้ประกาศให้เรื่องของยาเสพติดนั้นเป็นมหันตภัยร้ายของประเทศหรือว่าเป็นศัตรูที่ร้ายของประเทศนะครับที่รัฐบาลให้ความสำคัญซึ่งการให้ความสำคัญนั้นก็จะต้องอาศัยความร่วมมือร่วมใจของพี่น้องชาวไทยทุกภาคส่วนจะต้องมาร่วมด้วยช่วยกันจึงได้ประกาศให้ยาเสพติดเป็นวาระแห่งชาติคำว่าวาระแห่งชาตินั้นก็คือเป็นเรื่องสำคัญจำเป็นเร่งด่วนที่คนในชาติจะต้องมาร่วมด้วยช่วยกันทำฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่สำเร็จนะครับหรือสำเร็จก็ไม่ก่อให้เกิดความยั่งยืนนะครับเพราะฉะนั้นยาเสพติดเป็นวาระแห่งชาติจังหวัดอุบลราชธานีของเราก็ถือว่ายาเสพติดเป็นวาระของจังหวัดเหมือนกันที่จะต้องอาศัยคนในจังหวัดทุกภาคส่วนจะต้องมาร่วมด้วยช่วยกันในการป้องกันและปราบปรามหรือมาแก้ไข อำเภอก็คงจะอำเภอก็ต้องเป็นวาระอำเภอตำบลหมู่บ้าน ก็ถือว่าเป็นวาระของพื้นที่ที่เราจะต้องมาร่วมด้วยช่วยกันเพราะว่าถ้ามียาเสพติดที่ใดนั้นมันก็เกิดปัญหานะครับทั้งต่อส่วนบุคคลต่อความสงบสุขของบ้านเมืองต่อของชุมชนนะครับ จึงมีคำพูดที่ผมได้ยินเป็นประจำและท่านคงจะได้ยินบ้างว่าหากสังคมส่วนใหญ่นั้นได้ทุกข์เราจะสุขอยู่ได้อย่าได้ฝันอันทุกข์สุขย่อมกระเทือนทั่วถึงกันสายสัมพันธ์มนุษยชาติไม่ขาดเอ่ยเพราะฉะนั้นนะครับยาเสพติดในวันนี้ เราเองครอบครัวเราอาจจะไม่มีคนเข้าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดไม่ว่าจะเป็นการเสพการใช้หรือการค้าแต่ เราอยู่ในสังคมหากมีเพื่อนบ้านนะครับไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดเราต้องได้รับผลกระทบอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะฉะนั้นจึงถึงเวลาที่เราจะต้องมาร่วมด้วยช่วยกันในการให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ นะครับสำหรับอุบลราชธานีของเรานั้นของเราก็เป็นจังหวัดใหญ่ครับ25อำเภอมีประชากรก็ประมาณ 1,860,000 คนนะครับที่สำคัญนั้นเรามีพรมแดนติดกับประเทศเพื่อนบ้านไม่ว่าจะเป็นสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวและก็กัมพูชาและแน่นอนครับเรื่องของยาเสพติดนั้นก่อนหน้านี้ยาเสพติดที่ เข้ามาสู่ประเทศไทยนั้นก็มาจากสามเหลี่ยมทองคำนะครับแล้วก็เข้ามาทางพรมแดนภาคเหนือเป็นหลัก แต่เมื่อทางรัฐบาลนะครับทางราชการได้มีการให้ความสำคัญไปสกัดกั้นทางภาคเหนือเพราะฉะนั้นยาเสพติดก็ หลบเลี่ยงนะครับหลีกเลี่ยงจากนำเข้าภาคเหนือก็มาทางภาคอีสานเรานะครับอุบลราชธานีของเราก็เป็นจังหวัดหนึ่งที่เป็นเส้นทางนำเข้าแล้วก็ลำเลียงผ่านแล้วก็มีการแพร่ระบาดของยาเสพติดก็ค่อนข้างมากนะครับซึ่งก็จะเห็นได้จากนะครับจากสถิติของปีที่แล้วนะครับปีที่แล้วนี่นะครับในปีงบประมาณ 2565 นะครับเขาเริ่มนับตั้งแต่เดือนตุลาคมวันที่ 1 ตุลาคม 2564 มาจนถึงเดือนกันยายน 2565 เนี่ย ในปีงบประมาณ 2565 นี่ อุบลราชธานีของเรามีสถิติการจับกุมคดียาเสพติดก็ตั้ง 4,968 คดีผู้ต้องหาก็ 5,000 กว่ารายของกลางยาเสพติดโดยเฉพาะยาบ้าที่ยึดได้ 12,300,000 กว่าเม็ด นะครับนะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของยาบ้านะครับอันนี้ที่จับได้นะครับที่จับไม่ได้ก็มีจำนวนไม่น้อยเพราะฉะนั้นในปีที่แล้วก็ถือว่า มีการแพร่ระบาดทั้งในเรื่องของ การเป็นเส้นทางลำเลียงแล้วก็การใช้ยาเสพติดในพื้นที่ของเราก็เป็นจำนวนมากแต่ในปีงบประมาณ 2566 ก็คือตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2565 จนมาถึงเดือนที่แล้วก็คือกุมภาพันธ์ 2565 ที่ผ่านมาครับอุบลราชธานีของเรามีการจับกุมคดียาเสพติดได้ตั้ง 1,581 คดีผู้ต้องหาก็ 1,592 รายของกลางยาบ้านะครับก็จำนวน 970,000 กว่าเม็ดนะครับอันนี้ก็เป็นยาเสพติดที่ตรวจยึดได้นะครับเพราะฉะนั้นยาเสพติดก็ยังเป็นปัญหาสำหรับคนอุบลราชธานีแม้ว่าณเวลานี้สถิติของการจับกุมดำเนินคดีเมื่อเปรียบเทียบกับปีที่แล้วดูเหมือนจะลดลง นะครับจำนวน คดีลดลงนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับปีที่แล้วจำนวนนะครับ ยาจำนวนเม็ดนะครับของยาก็ลดลงครับที่สำคัญครับ ผมประชุมคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดนี่นะครับทางตำรวจพิสูจน์หลักฐานท่านก็บอกว่านะครับในส่วนของ สารนะครับเมทในยานั้นแอมเฟตามีนเนี่ยก็มีลดลงนะครับเพราะฉะนั้นนี่นะครับก็คงจะไม่แปลกใจที่ณเวลานี้ยาเสพติด ราคาถูกลงนะครับเมื่อราคาถูกลงก็หมายความว่าก็ทำให้คนนั้นสามารถเข้าถึงยาเสพติดได้มากขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงเพราะฉะนั้นจังหวัดอุบลราชธานีจึงให้ความสำคัญกับเรื่องของการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดอย่างจริงจังนะครับโดยเฉพาะในช่วงเวลานี้นะครับก็หลังจากสถานการณ์โควิด 2019 คลี่คลายลงนี่ก็จะทำให้เรื่องของการแพร่ระบาดยาเสพติดนั้นมากขึ้นนะครับนะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องมาให้ความสำคัญในเรื่องของมาตรการการดำเนินการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด นั้นนะครับก็มีมาตรการที่จะต้องดำเนินการอยู่ที่เกี่ยวข้องก็มีอยู่หลายมาตรการนะครับในมาตรการแรกนั้นก็คือในเรื่องของนะครับมาตรการทางด้านการป้องกัน ยาเสพติดนั้นก็ให้ความสำคัญกับ กลุ่มประชากรทุกกลุ่มนะครับที่จะเข้าไปยุ่งเกี่ยวหรือนะครับเข้าไปยุ่งเกี่ยวหรือไปใช้หรือไปเสพยาเสพติดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการป้องกันในกลุ่มเด็กและเยาวชนในสถานศึกษานะครับก็ได้มีการจัดกิจกรรมป้องกันให้ความรู้ถึงพิษภัยของยาเสพติดก็ดำเนินการอย่างเข้มข้นนะครับมาแล้วนะครับที่ โรงเรียนและสถานศึกษานี่ก็700กว่าแห่งนะครับมีเรื่องของการป้องกันกลุ่มผู้ใช้แรงงานในสถานประกอบการอันนี้ก็ดำเนินการอย่างเข้มข้นร่วมกันต้องชื่นชมและขอบคุณทางสถานประกอบการและก็โรงเรียนนะครับที่ร่วมกับจังหวัดให้การดำเนินการในเรื่องนี้ก็มีการจัด ชุดปฏิบัติการจัดระเบียบสังคมนะครับไป ปฏิบัติการควบคุมพื้นที่เสี่ยงที่ มีผลกับการแพร่ระบาดของยาเสพติดเป็นประจำนะครับก็นะครับตอนนี้ดำเนินการมาแล้วนี่นะครับ100 กว่าครั้งนะครับในพื้นที่ทุกอำเภอนะครับมีกิจกรรมในเรื่องของการเข้าไปตรวจสอบหรือรีเอ็กซเรย์นะครับค้นหาผู้เสพนะครับผู้ติดรวมทั้งผู้ค้าในพื้นที่เพื่อดำเนินการทั้งในเรื่องของถ้าเป็นผู้เสพก็นำมาสู่การบำบัดเพราะผู้เสพนั้นรัฐบาลถือว่าเป็นผู้ป่วยที่จะต้องมา นำมาสู่การบำบัดรักษาส่วนผู้ค้านะครับก็จะต้องได้ดำเนินการดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับมีการประชาสัมพันธ์นะครับทั้งสื่อนะครับทั้งหอกระจายข่าวสื่อสังคมออนไลน์นะครับอันนี้ก็เป็นประจำนะครับเพื่อชี้ให้เห็นนะครับโทษของยาเสพติดนะครับนะอันนี้ก็เป็นในลักษณะของการป้องกันนอกจากนี้ก็ประชาสัมพันธ์เรื่องช่องทางการแจ้งเบาะแสหรือการร้องเรียนเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับ ทางช่องทางต่างๆนะครับอันนี้ก็ดำเนินการมาโดยตลอดนะครับในด้านการ มาตรการด้านการปราบปรามและการบังคับใช้กฎหมายนั้นนะครับของอุบลราชธานีของเรานั้นนะครับในพื้นที่ชายแดนนั้นเราก็มีกองกำลังสุรนารีและก็มีทาง ศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดอำเภอชายแดนนะครับที่อยู่ติดกับลำแม่น้ำโขงนะครับก็ได้ดำเนินการกวดขันเข้มงวดนะครับซึ่งในช่วงเวลาที่ผ่านมาก็สามารถจับกุมคดียาเสพติดที่บริเวณชายแดนได้ตั้ง500กว่าคดีนะครับผู้ต้องหาก็500กว่าคน ตรวจได้ทั้งยาไอซ์นะครับและก็ยาบ้านะครับก็เป็นจำนวนมากนะครับบนความร่วมมือร่วมใจของทั้งหน่วยงานความมั่นคงในพื้นที่และก็พี่น้องประชาชน ที่อยู่ตามในชายแดนนะครับที่สำคัญนั้นนะครับนะในเรื่องของการปราบปรามนั้นนะครับทั้งพื้นที่ตามแนวชายแดนและพื้นที่ตอนในนั้นทางตำรวจภูธรจังหวัดร่วมกับหน่วยงานความมั่นคงก็ไปดำเนินการ จับกุมคดียาเสพติดก็ได้พันกว่าคดีนะครับผู้ต้องหาก็พันกว่าคนนะครับอันนี้ก็ถือว่านะครับพื้นที่ตอนในก็ยังมีการแพร่ระบาดในส่วนของเรือนจำนะครับก็เกรงว่าจะมีการแพร่ระบาดในเรือนจำก็มีการปฏิบัติการตรวจค้นเรือนจำจังหวัดเป็นประจำทุกเดือนนะครับซึ่งที่ผ่านมาก็ไม่ปรากฏว่ามีการแพร่ระบาดอันนี้ก็เป็นมาตรการทางด้านการปราบปรามนะครับอีกมาตรการหนึ่งคือการบังคับใช้กฎหมายก็คือการยึดทรัพย์คดียาเสพติดนะครับ ในส่วนนี้ทางตำรวจของเราก็ได้ดำเนินการอย่างเข้มงวดนะครับเพราะว่าทางส่วนกลางสำนักงานตำรวจแห่งชาติท่านมีเป้าหมายให้ตำรวจภูธรจังหวัดดำเนินการ ยึดทรัพย์นะครับปีนี้ก็ตั้งเป้าไว้ที่50ล้านนะครับตอนนี้เราก็ยึด ทรัพย์ของเครือข่ายค้ายาเสพติดมาได้เกือบ2ล้านบาทแล้วนะครับ นอกจากนี้ก็ติดตามคดีที่เป็นมีหมายจับนะครับยาเสพติดทั้งในข้อหาสมทบสนับสนุนสมคบสนับสนุนช่วยเหลือนะครับก็ดำเนินการอย่างเข้มข้นนะครับ ในด้านการบำบัดรักษาครับทางหน่วยงานในสังกัดกระทรวงสาธารณสุขนะครับและกระทรวงมหาดไทยและก็ทางอำเภอก็ได้ร่วมกันนะครับดำเนินการนะครับในเรื่องของการ คัดกรองนะครับรีเอ็กซเรย์ผู้นะครับผู้ที่ใช้และก็เสพยาเสพติดนะครับมีการจัดตั้งศูนย์คัดกรองยาเสพติดนะครับ ในพื้นที่จังหวัดรวมไปแล้วนี่323แห่งนะครับครอบคลุมทุกอำเภอที่สำคัญครับที่มีการจัดตั้งขึ้นใหม่ก็คือการจัดตั้งศูนย์ฟื้นฟูสมรรถภาพทางสังคมของจังหวัดนะครับโดยมี เป้าหมายนะครับที่จังหวัด1แห่งและก็ทุกอำเภออย่างน้อย25แห่งนะครับซึ่งตอนนี้ก็ดำเนินการมาจัดตั้งมาแล้วทั้ง26แห่งนะครับแล้วก็ที่สำคัญนั้นมีการแต่งตั้งคณะกรรมการอำนวยการฟื้นฟูสมรรถภาพทางสังคมนะครับทั้งระดับจังหวัดอำเภอรวมทั้งสาขาที่ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่อันนี้ก็ดำเนินการมาแล้วนะครับนะในส่วนของผู้เสพยาเสพติดนั้นนะครับก็มีทั้งในระบบนะครับบังคับบำบัดแล้วก็ระบบสมัครใจบำบัดซึ่งก็ดำเนินการอย่างเข้มข้นมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นมาตรการในเรื่องของการบำบัด รักษาผู้เสพยาเสพติดนะครับอีกมาตรการหนึ่งก็คือมาตรการด้านความร่วมมือระหว่างประเทศนะครับซึ่งจังหวัดอุบลราชธานีของเรานั้นเป็นจังหวัดที่มีพรมแดนติดต่อกับประเทศเพื่อนบ้านทั้งสองประเทศดังที่ผมนำเรียนนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีการจัดตั้งสำนักงาน สำนักประสานงานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดชายแดนนะครับนะก็มีทั้ง ฝั่งเราและฝั่งประเทศเพื่อนบ้านนะครับมี5แห่งนะครับก็คือ หนึ่งก็คือทางอำเภอเขมราชกับทางเมืองสองคอนสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวนี่เป็นแห่งที่1นะครับแห่งที่2ก็เป็นอำเภอโขงเจียมกับเมืองชนะสมบูรณ์นะครับของสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว3ก็จะเป็นอำเภอน้ำยืนกับทางอำเภอจอมกระสานประเทศกัมพูชา4ก็จะเป็นอำเภอบุญทริกกับเมืองกุสุมาสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวและก็5ก็จะเป็นอำเภอสิรินธรกับเมืองโพนทองสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวซึ่งการจัดตั้งสำนักงานประสานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดชายแดนนั้นก็มีความมุ่งหวังที่จะแสวงหาความร่วมมือในการสกัดกั้นหรือป้องกันยาเสพติดรวมทั้งความร่วมมือต่างๆนะครับซึ่งการดำเนินการเรื่องนี้ก็เป็นไปด้วยความดีเป็นไปด้วยความราบรื่นนะครับอีกมาตรการหนึ่งก็คือมาตรการเกี่ยวกับเรื่องการบริหารจัดการนะครับในส่วนนี้นะครับจังหวัดของเราก็ได้มีการ จัดให้มีการประชุมคณะกรรมการศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดเป็นประจำทุกเดือนแต่ก่อนการประชุมก็มีการประชุมคณะทำงานโต๊ะข่าวเฝ้าระวังยาเสพติดเพื่อแลกเปลี่ยนข่าวสารข้อมูลในเรื่องของยาเสพติดร่วมกันของหน่วยงานฝ่ายความมั่นคงแล้วก็ได้มีการจัดทำแผนในการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดโดยเฉพาะในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับของจังหวัดอุบลราชธานีของเรานั้นก็ได้มีการจัดทำแผนนะครับ ปฏิบัติการนะครับอย่างเข้มข้นในระยะเร่งด่วนก็ได้ผลเป็นที่น่าพอใจนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของการดำเนินการป้องกันยาเสพติดที่ผมจะกราบเรียนเป็นเบื้องต้น อย่างไรก็ตามครับ ในช่วงเวลานี้นะครับ ในเรื่องของการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดนั้นทางรัฐบาลได้มอบหมายให้กระทรวงมหาดไทยโดยกรมการปกครองได้จัดทำโครงการหนึ่งครับก็คือโครงการช่วยเหลือผู้เสพผู้ติดยาเสพติดนะครับโดยการจัดตั้งศูนย์ฟื้นฟูสมรรถภาพทางสังคมจังหวัดขึ้นนะครับมุ่งหวังที่จะนะครับนำผู้เสพยาเสพติดนะครับนะฮะที่ได้ผ่านจากการคัดกรองหรือการรีเอ็กซเรย์ของหมู่บ้านชุมชนนะครับนะฮะมาดำเนินการ บำบัดรักษาเนื่องจากว่ายังถือว่าผู้เสพนั้นเป็นผู้ป่วยที่ต้องได้รับการบำบัดรักษาและไม่ต้องการให้ไปเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอีกนะครับเพราะฉะนั้นนี่นะครับทาง กระทรวงมหาดไทยโดยกรมการปกครองตั้งเป้าหมายว่าอยากจะนำผู้เสพผู้ใช้ยาเสพติดมาดำเนินการ ฟื้นฟูที่ศูนย์ฟื้นฟูสมรรถภาพทางสังคมจังหวัดเนี่ยทั่วประเทศนี่จำนวน 2,000 รุ่นรุ่นหนึ่งรุ่นละ50คนนะครับรวมแล้วจำนวน 100,000 คนนะครับแต่สำหรับจังหวัดอุบลราชธานีของเรานั้นได้รับการจัดสรรนะครับโครงการหรืองบประมาณที่จะมาดำเนินการ สำหรับศูนย์ฟื้นฟูสมรรถภาพสังคมจังหวัดนะครับจำนวน60รุ่น รุ่นละ50คนก็จำนวนก็ 3,000 คนนะครับซึ่งก็จะเริ่มดำเนินการตั้งแต่เดือนมีนาคม 2565 นี้นะครับก็จะเริ่มคิกออฟคือเริ่มเปิดปฏิบัติการดำเนินการ ในเรื่องของการ ศูนย์ฟื้นฟูสมรรถภาพสังคมระดับจังหวัดในวันที่ 9 มีนาคมนี้นะครับซึ่งก็จะ เริ่มต้นที่ความพร้อมก่อนตอนนี้ก็อำเภอตาลสุมนะครับก็จะเป็นอำเภอแรกที่จะเริ่มดำเนินการนะครับเพราะฉะนั้น ก็จะถือว่าเป็นอำเภอนำร่องนะครับระยะเวลาการดำเนินการก็ 15 วันนะครับซึ่งการดำเนินการก็จะได้ดำเนินการเสริมนะครับความเข้มแข็งทางด้านร่างกายจิตใจของผู้ใช้ผู้เสพยาเสพติดนะครับก็จะมีกิจกรรมเรื่องของการฝึกอาชีพนะครับเพื่อที่จะนะครับให้ ผู้เข้ารับการฟื้นฟูสมรรถภาพนั้นเป็นผู้ที่มีร่างกายแข็งแรงจิตใจเข้มแข็งไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดและเมื่อสำเร็จไปแล้วจบไปแล้วก็จะได้ไปประกอบอาชีพมีทักษะอาชีพนะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็จะทำให้ ผู้ ป่วยหรือผู้ใช้ยาเสพติดของจังหวัดของเราลดลงนะครับและที่สำคัญนั้น ก็มุ่งหวังว่าจะไม่ให้ผู้เสพนะครับมีอาการรุนแรงถึงขั้นไปก่อให้เกิดปัญหาความรุนแรงในครอบครัวและก็สังคมและที่สำคัญเขาจะมีการฝึกอาชีพก็สามารถนำความรู้เป็นทักษะอาชีพไปประกอบอาชีพแล้วก็จะต้องไม่หันไปกลับไปเสพซ้ำยาเสพติดแล้วก็ถือว่าเป็นการคืนคนดีสู่สังคมแล้วก็ให้เขาสามารถไปใช้ชีวิตได้อย่างปกติเพราะฉะนั้นนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของนะครับการโครงการช่วยเหลือผู้เสพผู้ติดยาเสพติดของศูนย์ฟื้นฟูสมรรถภาพทางสังคมจังหวัดที่กำลังจะดำเนินการในปี 2565 นี้นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องยาเสพติดที่อยากจะนำเรียนก็เวลาก็น่าจะเหลือน้อยแล้วครับก็มีอีกเรื่องหนึ่งครับที่อยากจะนำเรียนสั้นๆนะครับก็คือนะครับที่จังหวัดอุบลราชธานีของเรานั้น นอกเหนือจากมีภารกิจในด้านต่างๆนั้นอีกภารกิจด้านหนึ่งก็คือการที่จะให้บริการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน ชาวจังหวัดอุบลราชธานีนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากพี่น้องประชาชนว่าหากพี่น้องประชาชนได้รับความเดือดร้อนนะครับต้องการที่จะร้องทุกข์ร้องเรียนนะครับเรามีศูนย์ดำรงธรรมจังหวัด นะครับที่ตั้งอยู่ที่ศาลากลางจังหวัดชั้นหนึ่งนะครับฝั่งทางซ้ายนะครับซึ่งศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดนั้นก็ เป็นศูนย์ดำรงธรรมที่นะครับรับเรื่องนะครับรับเรื่องโดยตรงจากพี่น้องประชาชนก็ได้หรือรับเรื่องจากศูนย์ดำรงธรรมสำนักนายกรัฐมนตรีศูนย์ดำรงธรรมจากกระทรวงมหาดไทยและกระทรวงอื่นรวมทั้งศูนย์ดำรงธรรมหน่วยงานระดับกรมที่จะส่งมาที่จังหวัดนะครับก็พี่น้องสามารถถ้าจะไม่ไปที่อื่นก็มาที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดได้นะครับซึ่งเรื่องที่ร้องเรียนนะครับภารกิจของศูนย์ดำรงธรรมก็ให้บริการทั้งเรื่องบริการและก็รับเรื่องร้องทุกข์นะครับใน หลายๆเรื่องนะครับไม่ว่าเรื่องร้องทุกข์เกี่ยวกับเรื่องกับเกี่ยวข้องกับเรื่องเหตุเดือดร้อนรำคาญนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการขอความช่วยเหลือไม่ว่าเรื่องทุนประกอบอาชีพการศึกษาการสงเคราะห์เรื่องของที่อยู่อาศัยที่ทำกินหรือความช่วยเหลืออื่นเรื่องของการแจ้งเบาะแสทั้งเรื่องยาเสพติดผู้มีอิทธิพลสถานบริการการพนัน เรื่องเกี่ยวกับที่ดินไม่ว่าจะเป็นเรื่องพิพาทที่ดินระหว่างรัฐกับ บุคคลนะครับเรื่องพิพาทที่ดินระหว่างเอกชนกับเอกชนนะครับหรือเอกสารสิทธิ์ต่างๆนะครับหรือการบุกรุกที่สาธารณะต่างๆนะครับเรื่องร้องเรียนเจ้าหน้าที่ของรัฐที่มีพฤติกรรมไม่เหมาะสมทั้งทุจริตการบริการไม่เป็นธรรมนะครับ เรื่องยาเสพติดนะครับเรื่องของการคุ้มครองบริโภคต่างๆผู้บริโภคนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการซื้อการเช่าซื้อนะครับอสังหาริมทรัพย์รถยนต์สินค้าการบริการต่างๆนะครับได้รับผลกระทบมาร้องทุกข์ร้องเรียนได้หรือแต่แม้แต่เรื่องหนี้นอกระบบนะครับเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเรื่องป่าไม้เรื่องแหล่งน้ำเรื่องขยะมลพิษต่างๆเหล่านี้ท่านสามารถมา ยื่นขอความช่วยเหลือมาร้องทุกข์ร้องเรียนนะครับที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดได้นะครับซึ่งช่องทางนั้นก็มีหลายช่องทางครับหนึ่งก็จะ มีจดหมาย เรียนท่านผู้ว่าจังหวัดมาก็ได้ หรือมีเวลาครับเดินทางมาติดต่อที่ศาลากลางจังหวัดชั้นหนึ่งฝั่งซ้ายมือก็ได้ หรือไม่สะดวกครับโทรศัพท์มาก็ได้สายด่วน1567หรือจะไป ช่องทางที่เว็บไซต์ของจังหวัดก็จะมีช่องหนึ่งนะครับที่เป็นบอกว่าศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดนี่ก็สามารถไปได้หรือท่านใดเชี่ยวชาญเรื่องโซเชียลนะครับก็มีแอปพลิเคชัน MOI 1567 อันนี้ก็ไป ร้องทุกข์ร้องเรียนได้นะครับหรือนะครับ ท่านไม่สะดวกที่จะมาจังหวัดที่อำเภอก็มีศูนย์โรงธรรมอำเภอ หรือที่ท้องถิ่นนะครับเทศบาลองค์การบริหารส่วนตำบลก็มีศูนย์ดำรงธรรมประจำท้องถิ่นท่านสามารถมาใช้บริการได้ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อที่จะได้นำนะครับเรื่องราวของท่านที่มาร้องทุกข์ร้องเรียนนำไปสู่การให้บริการการ ช่วยเหลือของจังหวัดโดยส่วนราชการหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องก็จะทำให้พี่น้องคลายทุกข์นะครับเป็นการสร้างความสุขให้กับพี่น้องประชาชนก็ถือว่าเป็นการบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดอุบลราชธานีก็เลยขอถือโอกาสนี้นำเรียนภารกิจของศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดครับเวลาหมดแล้วหมดเวลาครับก็วันพรุ่งนี้นะครับก็ทราบว่าจะเป็นรายการของท่านหัวหน้าส่วนราชการซึ่งท่านผู้ว่าการจังหวัดได้มอบหมายให้ทาง สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดโดยท่านหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดคงจะนำเรื่องเกี่ยวกับการให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ในสาธารณภัยทางด้านต่างๆรวมทั้งเรื่องของปัญหาที่จะก่อให้เกิดนะครับพิษภัยกับพี่น้องในระยะเวลานี้เพราะฉะนั้นวันนี้เวลาหมดและหมดเวลาขอถือโอกาสนี้กราบลาและกราบสวัสดีครับ
ข่าวดีข่าวดีข่าวดี ขอเชิญพี่น้องเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรอำเภอกุดข้าวปุ้น เขมราฐ ดอนมดแดง ตะการพืชผล นาเยีย น้ำขุ่น โพไซ วารินชำราบ สิรินธร เล่าเสือโคก และก็อำเภอเมืองอุบลราชธานี ออกมาเลือกตั้งสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดอุบลราชธานี ประเภทผู้แทนเกษตรกรประจำจังหวัด อย่าลืมวันอาทิตย์ที่ 19 มีนาคม 2566 เริ่มตั้งแต่ 2 โมงเช้าไปฮอด 5 โมงแลงอยู่หน่วยเลือกตั้งสมาชิกสภาเกษตรกรใกล้บ้าน อย่าลืมอย่าลืมออกมาใช้สิทธิ์กันเด้อ เด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ